สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องบ่าวเดียร์ฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะอ่ะขาใส่ใจทำงานไม่ลดไม่ละนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่คลิปนี้พาพี่น้องมาหัวเราะทำไมพี่น้องค่ะหัวเราะกากากท่านแม่ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ประกาศออกแล้วก็คือดับสาวมั่นนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะอุกอุกอุกกี่ปีกี่เดือนก็ว่ากันไปหลายคนก็ได้ยินข่าวติดตามข่าวไปแล้วนั่นนะคะพี่น้องค่ะเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเพจใหญ่มีการเอาข่าวมาบอกจนเกิดแล้วกันอุกอุกอุกอะไรอย่างไรก็เป็นการที่ดับสาวมั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะสาวหมอลำเถ่าอาทิอนิจจาทิงเกิดเจอนั่นนะคะพี่น้องค่ะมันก็เป็นการที่กรรมมีจริงแมันบอกขอขำแน่เถาะเพราะว่าสาวมั่นดับมั่นดับมั่นอุกแล้วหนึ่งอันสันกันแล้วกันนั่นนะคะพี่น้องคะมั่นอะไรมั่นจนพังทำให้เกิด ข้อสรุปอังเสร็จแล้วกันนั่นนะคะพี่น้องขามั่นจนพังทำให้เกิดข้อสรุปเอ๊ะอะไรอย่างไรศาลมีการตัดสินออกมาแล้วระดับของสาวมั่นที่พี่น้องเห็นน่ะนะคะพี่น้องขาฉายาถ้าเป็นหมอแม่นี่ให้ฉายาสาวมั่นหมอลำเถ่าที่เบิดกระแสเบิดแสงนั่นแหละค่ะพี่น้องขาเพราะว่าบ่ถือโบกตาข้อที่หนึ่งในส่วนตัวนี่ละนะคะเหตุการณ์นี้ก็คือมีการฟ้องร้องกันอย่างที่บอกแต่ก่อนหน้านั้นก็คือสาวมั่นมั่นมั่นหลายจนพังนั่นแหละค่ะพี่น้องไปฟ้องเพิ่นบาดนี้เพราะหลังจากนี้ข้อดีไม่มีมูลมีการยกหลังจากนั้นแหละเขาฟ้องกลับพอฟ้องกลับคุณเกริกนั่นแหละเรื่องราวที่ผ่านมานั่นน่ะนะคะพอฟ้องกลับแล้วบาดนี้เป็นอย่างไรมีการตัดสินออกมาแล้วศาลตัดสินออกมาแล้วเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเพจใหญ่เอามาลงว่ามีการตัดสินออกมาแล้วจำคุกหนึ่งปีปรับแปดหมื่นค่ะพี่น้องค่ะแต่ให้การเป็นเขาเรียกว่าเป็นประโยชน์ให้การเป็นอ่าเป็นข้อมูลที่ดีนู่นนี่น่าอะไรยังไงก็ลดจากหนึ่งปีมาเป็นหกเดือนแต่ก็คือยังปรับต้องจ่าย แปดหมื่น แล้วก็ ต้องมีการโพสต์สาธารณะไม่ว่าจะเป็นช่องใหญ่หรือโพสต์ในทาง Facebook ตลอดอะไรยังไงนั่นน่ะนะคะพี่น้องคะเพจใหญ่เพิ่นก็เล่ามาประมาณนี้หนึ่งละจากหนึ่งปีลดเหลืออยู่หกเดือนลงอาญารอลงอาญากับพี่น้องคะไปแล้วหนึ่งอันที่สองเงินต้องจ่ายก็คือจ่ายแปดหมื่นข้อที่สามก็คือให้โพสต์ขอโทษขอโพยนั่นแหละค่ะพี่น้องขาลงเพจใหญ่เพจหลักหรือ Facebook หรือไม่ก็ ลงในช่องข่าวช่องใหญ่ประมาณนั้นนั่นนะคะพี่น้องขาก็รอติดตามกันต่อไปว่าเหตุการณ์จะทำได้ไหมตามนั้นตามนี้มีการออกมาเป็นอย่างไรมีการร้องต่อศาลหรืออะไรอย่างไรหรือจะเป็นอะไรยังไงก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้ก็คือศาลพิพากษาออกมาข้างต้นแล้วนี่ว่ามีการอุแน่นอนก็คือเหลือหกเดือนถ้าบอกว่าหกเดือนสรุปมาแล้วเราลงอาญาก็น่าจะสิ้นสุดแล้วนะไม่ว่านั่นนะคะพี่น้องคะเหตุการณ์นี้ก็โสนนาหัวเราะท่านแม่พี่น้องคะมาหัวเราะน้ำกัน เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันสาวมั่นมั่นเกินนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะลำพังตัวเองก็ยังเออก็ยังที่ไปบลอดนู่นนี่นั่นอยู่ในการกระทำที่ติดบกตาเศร้าบานเศร้าซองทั่วโลกทั่วบ้านทั่วเมืองนั่นก็เป็นบกตาที่โอ้มันมันกับแม่นอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะผัวเมียเลิกกันมันก็บ่มีไผว่าแต่การเลิกของของเธอล่ะของสาวมั่นนี่ล่ะของอันสาวเหี่ยวสาวหมอลำเถาบ่มีกระแสนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะทำอย่างไรทำอย่างไรให้โอ้ออกบทมาเป็นผู้ถูกกระทำโอ้ทำอย่างไรออกมาไม่ว่าจะทำอะไรอย่างไรก็ดูตาสีเธอสิดูแววตาเธอสิไม่ว่าจะเป็นตัวเธอเองไม่ว่าจะเป็นผัวใหม่ดูตาดูแววตาการกระทำเธอสิคะนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมันก็เลยเป็นการติดโบกตาในทางที่บดีและแล้วบาดนี้มันก็เป็นการดับมั่นอนิจจาทิงเจอมันก็ว่ากันได้กรรมนี่แหละค่ะพี่น้องกรรมในการกระทำกรรมคือการกระทำใครทำอะไรได้รับอย่างนั้นอันนี้มันเป็นข้อจริงอยู่ได้พี่น้องเป็นการที่ ไม่ไม่เชื่อก็ไม่ลบหลู่อีกนั่นแหละค่ะพี่น้องกรรมเกิดจากของใครเหตุการณ์นี้กรรมมาร่วมกับมั่นไงมันก็เลยเป็นการพังทลายอย่างนั้นกันแล้วกันนั่นแหละค่ะพี่น้องเอามาบอกสู่พี่น้องฟังเพราะว่าอะไรพาพี่น้องมาหัวเราะกากากทำไมพี่น้องค่ะเพราะว่าอะไรสะใจโว้ยนั่นแหละค่ะขำบ่มีบ่มีเหตุผลก็ขำบ่มีเหตุผลนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะอ่าจัดไปแล้วหนึ่งคำว่าจัดไปแล้วหนึ่งนี่ก็คือคุกหนึ่งปีแต่มีรอลงอาญาลดเหลือหกเดือนแน่นอนล่ะค่ะพี่น้องค่ะถ้ามีคดีต่อไปต่อไปอะไรถ้าคดีที่สองที่สามที่สี่มาพิพากษาออกมาแล้วศาลตัดสินออกมาแล้วว่าผิดมีการนู่นนี่นั่นแน่นอนล่ะค่ะพี่น้องค่ะอันที่สองอันที่สามนี่มันก็ไม่ไม่ไม่มีคำว่าเราลงอาญานั่นนะคะถ้าผิดในกระทงเดียวกันคดีเดียวกันหรือประมาณนี้ ทำทำข้อหาทำออกสื่อหรือไม่ก็ว่านู่นนี่น่ะประมาณนี้นั่นน่ะนะคะพี่น้องค่ะแน่นอนล่ะค่ะถ้าคดีที่สองที่สามมีการตัดสินว่าผิดแล้วก็มีการเอ่อเอ่อเอ่ออุกอุกอุกนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะสองสามสี่ไม่รอดแน่ๆก็รอดูนะคะดับสาวมั่นถือว่าหัวเราะกะกากนั่นน่ะพี่น้องค่ะสาวหมอลำอนิจจาทิ้งเจอกรรมมันมีจริงก็ขอคำเนจักน้อยแน่เถอะพี่น้องเนาะโอเคเอามาบอกสู่พี่น้องฟังมาหัวเราะน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อพยาบาลไปซองไปซองเพจพยาบาลพยาบาลแล้วก็โพสหัวเราะกากากแต่ว่าเราก็บ่บ่ฮู้คือกันนั่นล่ะว่าหัวเราะอีหยังอะจึกอะจีหรือเปล่านั่นนะของพยาบาลคือกันเนาะพี่น้องอ่ะโอเคบอกให้พี่น้องฟังเพราะว่าเป็นสถานการณ์ที่เพิ่งเกิดก็เป็นการที่ ดับดับมั่นดับสาวมั่นสั่นแล้วกันขอบคุณที่ติดตามนะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ